ลัคนาราศีกุมภ์ประจำเดือนมีนาคมปี 2568 ค่ะ
อวตารเครื่องประดับที่ใส่ใจทุกรายละเอียด ดีไซน์สวยทันสมัย match ได้ทุกลุคเข้าได้ทุกโอกาส สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่อวตารไทยแลนด์ได้ทุกช่องทาง
การงานของชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะ ยังอยู่ในจุดที่มีความซ้ำซากจำเจนะคะ มีความน่าเบื่อ ไม่ค่อยมีอะไรคืบหน้านะคะ แม้ว่าดาวการงานของคุณนั่นก็คือดาวอังคารจะหยุดการเดินโคจรพัก คือการเดินโคจรถอยหลังแล้วนะคะ แต่ว่าดาวการงานของคุณนะคะ ยังเดินโคจรมนอยู่นั่นก็คือเดินโคจรย่ำอยู่กับที่นะคะทำให้ลักษณะการงานของคุณเนี่ยไม่ได้อยู่ในจุดที่มีความตื่นเต้นอะไรใหม่ ๆ เข้ามานะคะ อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ ๆ เข้ามาก็ได้นะคะ เพราะว่าดาวการงานของคุณมันไปโคจรอยู่ในเรือนปุตตะ ปุตตะแปลว่าสิ่งใหม่ของใหม่นะคะ ดังนั้นมีโอกาสที่จะได้รับความรับผิดชอบในการดูแลโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ หากคุณทำงานประจำทำงานออฟฟิศนะคะ แต่ว่าลักษณะการงานเนี่ยมันจะมีความอืดเอื่อยนะคะ ไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรนะคะ บางคนมีเกณฑ์เปลี่ยนงานย้ายงาน ย้ายบริษัทย้ายที่ทำงานนะคะ หรือนะคะย้ายแผนกก็ได้ อาจจะอยู่บริษัทเดิม แต่ว่าเปลี่ยนแผนกไปทำนะคะ เพราะเนื่องจากว่าดาวการงานของคุณนั่นก็คือดาวอังคารนะคะไปโคจรอยู่ในเรือนปุตตะนั่นเองค่ะตะนั่นก็คือการได้งานใหม่ๆนะคะ ย้ายที่ทำงานนั่นเองค่ะ มีโอกาสที่คุณจะได้ติดต่อประสานงานกับคนหน้าใหม่เพื่อนใหม่ๆ มีเพื่อนร่วมงานใหม่ ๆด้วยนะคะ หรือบางคนนะคะอาจจะย้ายงานเข้าไปแล้วในเดือนมีนาคมนะคะ หรืออาจจะย้ายงานตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แล้วก็ได้นะคะ แต่ว่าในเดือนนี้นะคะต้องรับผิดชอบงานเก่าๆของคนที่เคยทำงานมาก่อนหน้าคุณนะคะ รับผิดชอบงานที่ต้องมาทำแทนคนเก่านะทำให้เรื่องการงานของคุณนะคะ ยังอยู่ในจุดที่พอคุณมารับผิดชอบงานเก่าๆเดิมๆนะคะ เหมือนต้องคอยเคลียร์งานปัดกวาดให้คนอื่นคนเก่านะคะทำให้คุณไม่ค่อย enjoy สักเท่าไหร่นะคะ แต่พอหลังวันที่ 23 มีนาคมเป็นต้นไป ดาวการงานของคุณจะกลับมาเดินเป็นปกตินะคะ ตั้งแต่ตอนนั้นละค่ะทำให้เรื่องการงานของคุณเนี่ยความน่าเบื่อหน่ายมันลดน้อยลงค่ะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ เป็นหัวหน้าเป็นผู้ประกอบการนะคะ ก็มีโอกาสที่จะรับพนักงานใหม่ๆเข้ามาได้ด้วยค่ะ แต่หากคุณกำลังมองหาหรือมีใครชักชวน ให้คุณไปลงทุนทำธุรกิจร่วมหุ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนรู้จักใหม่ๆนะคะ ปิมไม่แนะนำเลยนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ที่คุณจะเอาเงินไปลงหุ้นส่วนกับใครนะคะ เพราะมีโอกาสถูกหลอกถูกโกง ถูกเอารัดเอาเปรียบได้นะคะ แต่ถ้าหากคุณคิดว่าโปรเจกต์นะคะ หรือธุรกิจที่คุณกำลังจะทำเนี่ยมันเป็นโปรเจกต์ที่ดูมีอนาคตนะคะ และดู เป็นธุรกิจที่ดีนะคะไปได้ต่อยอดได้นะคะหลีกเลี่ยงไม่ได้และรับคำเขาไปแล้วนะคะว่าจะร่วมหุ้นร่วมทุนด้วยนะคะปิมแนะนำให้คุณอ่านสัญญาให้ดีเคลียร์กันให้จบนะคะพูดกันวางแผนกันให้แบบละเอียดรอบคอบอย่าให้มีช่องว่างนะคะคุณจะต้องอยู่ในจุดที่สามารถดูรายละเอียดทุกอย่างความเป็นมาของในการดำเนินธุรกิจได้นะคะไม่ว่าเป็นเรื่องการเงินออกเงินเข้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเพราะเนื่องจากว่าชาวลัคนาราศีกุมนะคะมีราหูไปโคจรอยู่ในเรือนกระดุมพระการเงินนะคะทำให้มีเกณฑ์ถูกหลอกถูกโกงเรื่องการเงินได้นะคะถ้าต้องมีการลงทุนจริงๆหลีกเลี่ยงไม่ได้ตบปากรับคำเขาไปแล้วนะคะให้มีการทำสัญญาอ่านสัญญาให้ดีนะคะคุยกันให้ชัดเจนรอบคอบให้ลงตัวก่อนที่จะทำธุรกิจร่วมกันค่ะหรือบางคนนะคะอาจจะทำธุรกิจร่วมกันกับเพื่อนมาก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะแล้วมารู้มาสังเกตเห็นว่าถูกยักยอกนะคะถูกเอารัดเอาเปรียบถูกโกงในเดือนมีนาคมนี้ก็ได้นะคะเพราะว่ามันจะมีดาวถึง5ดวงนะคะไปโคจรอยู่ในเรือนการเงินของคุณนะคะทำให้เรื่องการเงินของคุณนะคะอาจจะมีเรื่องราวอะไรที่มันแบบชัดเจนไขกระจ่างมีอะไรที่มันรู้สึกแบบน่าตกอกตกใจนะคะหรือมันต้องมีการลงทุนใหญ่ๆต้องใช้เงินหลักก้อนใหญ่ในช่วงเดือนมีนาคมก็ได้นะคะเพราะว่าดาวที่ปิมอธิบายไปนะคะนั่นก็คือมีดาวพุธดาวศุกร์ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ธาตุน้ำนะคะและมาอยู่โคจรอยู่ในเรือนราศีมีนเป็นเรือนธาตุน้ำด้วยนะคะเขาเรียกว่าเกณฑ์อาศีติดธาตุน้ำนั่นเองนะคะจริงๆแล้วมันควรจะให้จุดที่ดีมากๆนะคะแล้วก็ยังมีดาวอาทิตย์ด้วยนะคะที่ทำให้มีความสำเร็จสมหวังนะคะในเรื่องของการได้เงินนะคะใครรอเงินอยู่ก็มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ได้ด้วยในเดือนนี้นะคะเพราะเนื่องจากว่าดาวการเงินของคุณนั่นก็คือดาวพฤหัสนะคะจะสลับเรือนกันสลับเรือนเกษตรกันนะคะกับดาวศุกร์นะคะที่เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนั่นเองนะคะคือดาวการเงินของคุณนะคือดาวพฤหัสไปโคจรอยู่ในเรือนพันธุและดาวเจ้าเรือนพันธุไปโคจรอยู่ในเรือนการเงินของคุณดาวสองตัวนี้จะสลับตำแหน่งกันได้เกษตรสลับเรือนนะคะทำให้การเงินของคุณได้อนุเกษตรนะคะก็คือตำแหน่งเกษตราธิบดีแหละแต่ลองลงมาหน่อยนะคะเพราะเขาสลับเรือนกันเขาไม่ได้อยู่โดยตรงนะคะทีนี้คุณก็มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่นะคะหรือเอาเงินไปลงทุนก้อนใหญ่ได้ด้วยเพราะว่ามีโอกาสที่หาเงินได้ก้อนใหญ่ก็จริงแต่ก็มีโอกาสที่จะใช้เงินก้อนใหญ่ได้ด้วยนะคะเพราะว่าดาวการเงินของคุณเนี่ยเจอกันกับราหูนะคะมันก็จะได้เกณฑ์ที่เรียกว่าราหูค้นทรัพย์นะคะแบบนี้ก็มีโอกาสที่เงินที่เก็บมาเนี่ยก็สามารถเอาเงินไปลงทุนก้อนใหญ่ก็ได้หรือเป็นเดือนที่สามารถหาเงินได้ก้อนใหญ่ก็ได้แต่มีค่าใช้จ่ายอะไรเข้ามาเยอะนะคะทำให้หาเงินเข้ามาแล้วก็เงินออกแต่ก็ยังดียังมีโอกาสที่หาเงินเข้ามาในกระเป๋าได้มากพอสมควรค่ะดวงความรักของชาวลัคนาราศีกุมนะคะคนที่เป็นคนโสดนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะมีโอกาสนะคะที่คนที่เล็งๆอยู่คนที่มองคุณอยู่นะคะเขาจะแสดงตัวมากขึ้นโพสต์มากขึ้นนะคะคอมเมนต์ คุณมากขึ้นนะคะส่องสตอรี่คุณมากขึ้นนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์กันได้มากขึ้นก็ได้ค่ะหรือบางคนนะคะไม่ได้มีคนคุยก่อนหน้านี้เลยนะคะเดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนนะคะที่มีอายุน้อยกว่านะคะคนที่เขามาชอบคุณนะคะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาก็ได้อายุน้อยกว่าก็ได้นะคะหรืออย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะเพราะดาวความรักของคุณเนี่ยจะไปเจอกันกับดาวศุภะนะคะไปเจอกันกับดาวเจ้าเรือนปุตตะนะคะแล้วก็มีโอกาสนะคะที่เขาจะเข้ามาช่วยเหลือการเงินคุณได้ด้วยนะคะเพราะพอครึ่งเดือนหลังนะคะวันที่15มีนาคมจนถึงวันที่31มีนาคมนะคะดาวความรักของคุณเนี่ยจะไปโคจรอยู่ในเรือนการเงินนะคะก็มีโอกาสที่เขาจะเข้ามาเปย์คุณนะคะเข้ามาช่วยเหลือการเงินของคุณช่วยในการลู่ทางการหาเงินให้คุณก็ได้นะคะแต่เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องรองๆนะเพราะว่าการลู่ทางการหาเงินให้คุณเนี่ยมันต้องคบกันระยะหนึ่งเนาะส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะไปในทางเปย์คุณนะคะหรือคุณต้องเปย์เขาได้ด้วยต้องระวังถูกหลอกถูกโกงเรื่องการเงินได้ด้วยนะคะเพราะมันจะมีดาวคู่กลโกงอยู่ในเรือนการเงินของคุณนั่นเองค่ะส่วนคนที่มีคู่มีแฟนมีสามีภรรยามีครอบครัวอยู่แล้วนะคะต้องระมัดระวังจิตใจให้ดีนะคะมีโอกาสนะคะที่จะเผลอไผลไปกับคนอื่นคนรอบข้างนะคะเพื่อนที่ทำงานนะคะหรือว่าเป็นรุ่นน้องในที่ทำงานนะคะมีโอกาสที่จะมีสัมพันธ์ลับๆนะคะแบบไม่คาดคิดมีความหลงไหลเผลอกายเผลอใจนะคะไปให้เขานะคะทำให้ผิดศีลและธรรมอันดีงามนะคะก็ได้และอีกประเด็นหนึ่งนะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำเจรจากับคู่กับแฟนให้ดีนะคะมีโอกาสที่จะมีปากเสียงทะเลาะวิวาทกับคู่ของตนเองได้นะคะหรือเกิดเรื่องราวอะไรนะคะที่ทำให้เรื่องความรักในบ้านของคุณเนี่ยมันมีปัญหาขึ้นมาไม่ใช่เป็นมือที่3อย่างเดียวอาจจะเป็นในเรื่องของครอบครัวนะคะในเรื่องของครอบครัวเดิมอะค่ะก็คือของคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายญาติของคุณฝ่ายญาติของเขานะคะอาจจะมีเรื่องอะไรที่ทำให้ต้องมานั่งขบคิดนะคะแล้วก็เป็นปัญหาที่จะต้องมานั่งเคลียร์กันในช่วงเดือนมีนาคมนี้ก็ได้ค่ะซึ่งนะคะปัญหาเรื่องนี้นะบ้านฉันบ้านเธอนะคะถ้าสมมติว่าถ้าหากใช้คำพูดกันไม่ดีนะคะแยกบ้านฉันแยกบ้านเธอนะคะมีโอกาสที่คำพูดนี้จะสร้างรอยร้าวในจิตใจของคู่ของคุณก็ได้และทำให้เป็นบาดแผลที่มีโอกาสที่จะทำให้เกิดรอยร้าวครั้งใหญ่ก็ได้คุณจะต้องระมัดระวังคำพูดให้ดีในช่วงเดือนมีนาคมค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปคำพยากรณ์เดือนมีนาคมนะคะทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้ปิมได้ในการทำคลิปต่อๆไปนะคะนั่นก็คือกดติดตามช่องของปิมนะคะกดไลค์คลิปนี้นะคะคอมเมนต์สิ่งดีงามเป็นกำลังใจ แนะนำติเตือนนะคะ ปริมได้เลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ปริมมีข่าวดีๆนะคะสำหรับบางคนนะคะที่อยากจะดูดวงกับปริมนะคะ ปริมมีช่องทางดีๆให้คุณด้วยนะคะ นั่นก็คือช่องทางการดูดวงฟรี1คำถามนะคะ ผ่านไลฟ์สดสามารถเข้ามาติดตามไลฟ์สดปริมได้นะคะ ทางช่องปริมหมอดูอวตารนะคะ ทางบ้านต๊อกต๊อกนะคะ แล้วก็อีกทางช่องทางหนึ่งนะคะ ปริมจะไลฟ์สดให้ทางช่องอวตารไทยแลนด์นะคะ ทุกวันพฤหัสบดีนะคะ เวลาประมาณบ่าย 3 โมงนะคะ ดังนั้นหากใครที่ติดตามปริมนะคะ แล้วก็อยากจะดูดวงฟรี1คำถามกับปริมนะคะ สามารถเข้าไปติดตามทางช่องต๊อกต๊อกนะคะ ของอวตารไทยแลนด์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ